อย่าลืมกด sub ให้กูด้วยนะไอ้สัส
โอเคก็กราบสวัสดีเพื่อนๆมิตรรักชาว RoV ทุกคนด้วยนะจ๊ะ วันนี้อยู่กับผมเอเออีกเช่นเคย วันนี้ก็มาเล่น Zill เหมือนเดิมนะครับผม หวังว่าเพื่อนๆจะยังไม่เบื่อกันนะครับผมกับการที่ผมเล่น Zill บ่อยๆนะ ก็ตอนนี้ผมเล่น Zill นะครับ แต่ว่าจะมาเล่นเป็นพลังแฝง Devil Awakening นะทุกคน โอเคครับ เดี๋ยวเคลียร์ wave นี้ก่อนนะ เดี๋ยวผมเคลียร์เสร็จผมจะกลับบ้านไปเติมเลือดนะครับ ไป fight มังกรนะ เพื่อนตีเลยตีเลยโอเคสวย ตีไว้ก่อนนะครับจังหวะนี้เดี๋ยวผมจะไปร้านมังกรเองน้องๆ ฟับมาดิเฮ้ยกูโดดไปนี่สมัยได้แล้ว โอเคเฮ้ยหลังเข้าหลังเข้าหลังเข้าเพื่อนฮัลโหล มาดิแม็ก แล้วมึงยังไงแล้วมึงยังไงปั๊บมาดิ ปั๊บ แตกหนึ่งกูถอยก่อนโอเคเพื่อนได้ไหมโอเคสวยนะ ก็เดี๋ยวผมจะ เริ่มต้นเล่นกับเพื่อนๆไปเลยนะครับตอนนี้นะก็คือแบบพลังแฝงเนี่ยคือผมจับเกมแรกเลยนะครับไม่เคยลองมาก่อนนะแต่ผมคิดไว้อยู่แล้วแหละว่ามันจะ ต้องเสียในเรื่องของ damage ไปนะในช่วงต้นเกมนะ เพราะว่าแบบพลังแฝงปกติอ่ะเราจะเอาเป็น Holy Thunder มาทุกคนซึ่งมันจะช่วยบวกในเรื่องdamage hit แรกนะครับเวลาเรา skill โดนศัตรูเงี้ยมันก็จะมี damage ระเบิดออกมาดังแปะนะ <laughs> ดังแปะ <laughs> โอเคก็มันจะเสียในเรื่อง damage ตรงนั้นไปนะครับแต่ว่ามันจะได้เรื่องของการที่เรา cooldown skill เร็วนะครับแล้วก็ damage จาก skill เนี่ยมาทดแทนแทนนะครับแต่ผมมองว่ามันเอ้ยโอ้ โอ้แล้วก็โดดเข้ามา ชิปหายแล้วกูกำลังโม้อยู่เลยโอ้กูแตกกูแตกโอ้โหน่าจะโดดหนีว่ะ คือเมื่อกี้มัน dark map พอดีโดดมาไม่เห็นยานนะครับ เฮ้ยแล้วทีมกูนัวอีกแล้ว ใจเย็น เก็บ stack ไปนะโดดไปคือเราไปไม่ถึงอะทุกคน <laughs> ผมจะต้องเน้นโดดไปนะครับผมไม่อยากเสียโดดไปฟรีๆนะโอเคเดี๋ยวผมจะมาเอา object ให้เพื่อนแล้วกันนะครับ ก็เมื่อกี้ถึงไหนแล้วนะ เรื่องของพลังแฝงใช่ไหมพลังแฝง Devil Awakening มันก็จะช่วยให้เราแบบ cooldown skill เร็วขึ้นนะครับทำให้เราไหลได้ง่ายขึ้นนะ เดี๋ยวผมจะเล่นแล้วก็บอกทุกคนเลยนะว่ามันดีไม่ดียังไงนะครับเดี๋ยวพูดในคลิปนี้เลยนะเพราะว่าตาเนี้ยคือผมจับพลังแฝงนี้ตาแรกเหมือนกันนะ ไม่เคยลองเหมือนกัน <laughs> แต่รู้สึกว่าโอเคมันก็ทำให้เรา cooldown skill ได้ เร็วขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้เราแบบว่า เข้า fight ได้แล้วก็ออก fight ได้นะแต่ว่า ผมมองว่ามันจะเป็นในเรื่องของการที่เราเล่นเนี่ยถ้าเราจะเอาพลังแฝงนี้มาจังหวะนั้นอะที่เราเข้าไฟไปอะ เราจะต้องได้เปรียบด้วยนะครับเฮ้ยเราใส่ละ กูอธิบายไม่เคยจบนะ มาเด มาเด มาเดดูเห็นปะดู skill ผมดิกูดาวเสร็จเลยอะ มาเด แล้วกูไหล ปา skill ไป ฟันคอขาดไปดิมึง ชิบหายแล้วจังหวะนี้แม็กล็อกหัวกู มารอโดดข้ามแพงวับไอ้น้องข้ามมาสิครับ กูปา skill slow ไปไม่มี flicker จะทำอะไรพี่ได้ล่ะครับ เวอร์โอเคเดี๋ยวตัดเลยนะ มาครับเคลียร์กลางก่อนนะโอเคเดี๋ยวผมรอลาวิวนะรถถังตัวหนึ่งก็มีค่านะครับรอลาวิวมานะเคลียร์พร้อมกันโอเค จะได้รวยๆนะน้องๆโอเคครับ เราก็ฟาร์ม timing ของเราไปก่อนนะป่าเรานะครับเวลา creep เกิดเราก็พยายามเคลียร์ให้มันหมดๆนะเราเล่นป่าเราต้องฟาร์มนะครับถ้าเราเล่นแล้วเรารวยยังไงเราก็แบกนะ คือ ผมมีอะไรอยากจะพูดนิดนึงนะทุกคนคือแบบ เวลาผมเล่นน่ะผมทำคลิปอะครับผมไม่ได้ดองคลิปหรือไม่ได้อะไรนะผมเล่นวันต่อวันนะครับ มาเดี๋ยวกูใส่ก่อนกูพูดไม่จบหรอกวันเนี้ยกูพูดไม่จบ ไปไหนแล้วน้องชายไปไหนแล้วเป็นไงล่ะเจอมีดกูบั่นคอขาดไปดิ กำลังโม้เลย โอเคก็ เวลาผมเล่นผมทำคลิปนะผมจะเล่นวันต่อวันเลยครับไม่หายตัวเหรอ <laughs> กูพูดไม่จบจริง <laughs> ไอ้จริง โอเคกูจะหาเวลาพูดนะ โอเคไปพูดละ ก็ผมจะทำคลิปวันต่อวันนะครับผมไม่ได้ดองคลิปไว้นะเวลาผมเล่นนะผมอยากให้ทุกคนดูเพื่อความบันเทิงนะครับไม่อยากให้คาดหวังว่าผมจะต้องเก่งนะ เพราะบางที แบบ ผมเล่นแบบขำๆเล่นเอาสนุกทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะครับผมไม่ได้แบบว่าจะมาเล่นโชว์ฝีมืออะไรมากมายนะ ก็อยากให้ดูแบบมาดิเดี๋ยวกูใส่ก่อน ไปดิไปโอ้โหชิบหายละชิบหายละโอเคยังแลกได้ กูไม่น่าเลย โอเคครับอย่ามันพิวนะ ก็ไม่อยากให้ทุกคนมาคาดหวังกับผมนะว่าผมจะต้องเล่นเก่งนะครับคืออยากให้ดูเป็น ความบันเทิงนะครับผมสนุกสนานนะ โอเคครับฟาร์มไปนะถ้ายังไม่ทำอะไรก็ฟาร์มไปก่อนนะครับช่วงนี้ตอนนี้เริ่มตึงแล้วนะจังหวะนี้ ก็จะพยายามแบบอธิบายให้ฟังแล้วกันนะครับว่ามันประมาณไหนนะเฮ้ยแม่งล็อกว่ะมันล็อกลาวิวมันล็อกลาวิว ยังไง แล้วกูปา skill ไปเดแม็กไปไหน พุ่งใส่ ulti มาเดกูปา skill แตกหนึ่งโอเคหยันก็มาเดหยันก็มา ถอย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 เพื่อน เก็บ stack แล้วมาดิ ก็มาดิตามมามันก็ตายอ่ะกูปา skill เรื่อยกูโดดใส่ปา skill ปับกูโดดออก เพื่อนช่วยด้วยปาแตกเป็นไงเล่าตายไปดิน้อง ตามกูมันก็ต้องตายอย่างนี้แหละครับน้อง อย่าห้าว โอเค แน่กูรู้ละ กูรู้แผนมึงนะ เวลาเล่นอย่าเคลียร์ creep แบบโดดทุก skill ไปนะครับเดี๋ยวตาย เพื่อนตีมังกรหน่อยครับขอร้อง เนี่ยมึงไม่ต้องไปโซนด้วยคือ อารัมไปโซนตัวเดียวนะแล้วลาวิวมายิงมังกรเนี่ยได้แล้วบอกเลย อ่ะ อย่างนี้ถ้ากูตายนะกูไม่มาเอาแล้วมังกร กูกะละ โอเค มึงตีกันเองแล้วกันพิมพ์บอกแม่งกัน คือไม่เข้าใจจริงๆนะ ทุกครั้งเลยคือจะโซนอะไรนั่นไหนเนี่ยแล้วก็ตายหมดโอเคถ้ากูเกิดแล้วกูไม่มาตีละนะครับ โอเคยังสวยอยู่นะอย่างน้อยเดียวมาก็มาเก็บได้นะแต่กูงงมาก โอเคต่อเลย คือนี่ Supreme 50กว่าดาวนะ55 56ดาวนะเว้ย แต่คือแบบมังกร object แม่งไม่สำคัญจริงเหรอวะ คือตอนนี้เล่นมาขึ้นมา rank สูงในระดับหนึ่งแล้วทุกคนเข้าใจปะ เราก็ยังแบบอยากรู้นะ ว่ามันอย่างนั้นเลยเหรอ คือมันไม่สำคัญขนาดนั้นเลยเหรอ เราเล่นมาขนาดนี้เราก็ต้องรู้ดิว่าอะไรสำคัญอะไรไม่สำคัญนะ อันนี้ผมก็จะไม่ไปช่วยนะครับ ก็ให้เขาเล่นกันเลยนะ คือแบบ เนี่ยดูเดี๋ยวถ้าเขาฝั่งเขาตีได้นะเดี๋ยวผมจะบอกให้นะ คือแบบ เนี่ยอ่ะดู คือตอนแรกถ้ามึงไม่โซนอ่ะ ให้อารัมไปโซนตัวเดียวแล้วลาวิวมายิงอ่ะคือได้แล้วเว้ย จบแล้วเว้ย เนี่ยดูดิ อ่ะก็ตามนั้นนะ คุณดูกันเองแล้วกันนะครับ หมดสนุกเลยนะ <laughs> ว่าจะอธิบายอะไรก็ไม่ได้อธิบายนะโอเคนัวละจังหวะนี้ เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ เสียเปรียบขึ้นมาแล้วงงเลยเป็นไงล่ะ กดโหวตไปเลยดิ อยากจะโยนนะตอนนี้เอาจริงๆรู้สึกแบบโอเค ได้ปะโอเคยังได้อยู่นะ คือเราเล่นมาในแรงระดับหนึ่งแล้วเราต้องดูด้วยนะครับว่าอะไรสำคัญอะไรไม่สำคัญนะอะไรควรจะเอาอะไรไม่ควรจะเอานะครับ คือตอนถ้าเกิด แบท เอ๊อะไร โอเคครับเจอแบทเทคนิคง่ายๆนะครับถ้าตาขึ้นที่หัวกด ulti รัวๆนี่เห็นไหม มาเด ใส่เอซูไหนมาเด แม่เป็นไงล่ะเฮ้ยแม็กมาอีกเหรอ มึงยังจะมาอีกเหรอกูตายก็ได้นะทั้งมา พุ่งได้ไหมในรอบนี้เอ้ยโอ้โห โอเคอ๋อรู้แล้วเทคนิคนะครับเวลาเจอแม็กต้องอย่าพุ่งเข้าหามันนะต้องพุ่งใส่กำแพงอีกข้างหนึ่งนะ เอ้ยเพื่อนเดี๋ยวมาเอา buff มังกรนะครับ ไม่เอา dark นะไม่รอเอา dark นะครับคือตอนนี้มันใกล้จะเกิดแบบของ god แล้วนะอีก2 นาทีนะ เราก็ต้องมาเอา buff มังกรทองนะครับบอกเพื่อนก่อนนะ เพราะว่าอะไรทำไมถึงเราต้องเอา buff นี้นะครับคือ buff นี้มันเป็น buff ที่จะช่วยในเรื่องเสริมเรื่อง damage skill นะครับแล้วก็ damage นะครับ ซึ่งเวลาเราไป fight มังกรพวก Dark Slayer ตัวใหญ่ เราก็จะได้เปรียบนะเพราะ skill เราจะแรงกว่าฝั่งตรงข้ามนะครับเทคนิคง่ายๆนะแต่จริงๆควรมาเอาตอนประมาณ13 นาทีหน่อยๆนะครับกลางๆแบบเวลาใกล้จะหมดนะ เพราะว่าไม่งั้นอ่ะมันจะอยู่ไม่ถึง Dark เกิดนะ รอบนี้ก็น่าจะอยู่ไม่ถึง Dark เกิดนะครับ ก็โอเคมาอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของพลังแฝง Devil Awakening ต่อแล้วกันนะ คือไม่ได้พูดในคลิปนี้นะครับ หัวร้อนนะเมื่อกี้ ก็พลังแฝงนี้มันจะช่วยให้เราแบบ cooldown skill เร็วขึ้นนะครับทำให้เราไหลได้ง่ายขึ้นนะ แต่เวลาเราโดดเข้า fight อ่ะ อย่างที่ผมบอกว่าพลังแฝงเนี้ยผมมองว่า ดีแต่ว่าต้องได้เปรียบนะครับ แต่พลังแฝงHoly Thunder เนี่ยมันดีแล้วมันก็แรงด้วยนะครับ มันทำให้เราแบบเล่นได้ตลอดนะ มันจะมี skill damage ในการ burst damage hit แรกนะครับ มันจะทำให้แบบ burst ตัวละครบางๆนี่ชุดเดียวตายเลยนะครับ แต่ Devil Awakening อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ในเรื่องนั้นนะ มันจะทำให้เราแบบไหลได้ง่ายขึ้นมากกว่านะครับ ซึ่งข้อเสียของ Zill เลยเนี่ยคือการแบบ cooldown skill มาก็จริงนะครับ แต่ตัวเราต้องไปถึงฝั่งศัตรูแล้วนะครับ เพราะเราต้องกด ulti เกาะหัวถูกไหม ซึ่งเวลาเราลงมาเราก็ต้องโดดแล้วก็ต้องเก็บ stack อีกทีอยู่ดีนะ ซึ่งผมมองว่ามันควรเป็นตัวที่เข้าแล้วออกนะครับ ถ้าเป็นพลังแฝงนี้ก็คือเอาเข้าไว้ล้วงแล้วก็โดดออกมาเนี่ยจะตอบโจทย์มากกว่านะ เพราะว่า ถ้าเราย่ำอยู่กับที่อ่ะเราต้องเก็บ stack นะครับเล่น Zill ถ้าไม่มี stack ก็กากนะครับ ต้องเก็บ skill 1ให้โดน2ที skill 2นะครับ ถึงจะเก่งนะ เพราะว่าที่ผมบอกว่าทำไมถึง ไม่แนะนำให้แบบเวลาเราโดดเข้าไป แล้วนัวต่อ คือถ้าเราไม่ได้เปรียบจริงๆเรายืนชนเราตายแน่นะ แต่ถ้าเราได้เปรียบนะครับเฮ้ยหนีหนี แต่ถ้าเราได้เปรียบนะครับ เราจะยืนชนได้นานกว่าเดิมนะ แต่ถ้าเฮ้ยกูพูดไม่จบจริง ไม่จะเล่นกูอยู่นั่นอะนัวแล้วจังหวะนี้จะค่อยพูดนะเฮ้ยโอเคโอเค มันน่าจะได้กลางแหละ แต่ว่าเอ็นไม่ได้นะครับคลิปไม่เข้า แตกไปหนึ่งนะ ยังไงล่ะแบท แล้วยังไงเล่า มาดิ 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 เออ แตกไปนะ โอเค ได้ก๊อตปะเนี่ย น่าจะได้อยู่แหละ ulti ผมจะมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเวลามันแห่หรืออะไรเราค่อยโดดเกาะหัวนะครับ ใจเย็นลาวิวมีดูเลือดยิงได้อยู่นะครับ โอเค สวย เออ ค่อยให้หน้าให้อภัยหน่อยน้อง โอเคครับ ก็กลับบ้านไปเติมเลือดนะ เดี๋ยวรอนะครับ เฮ้ย ลาวิวมึงไม่กลับจริงเหรอ แม็กจะเกิดแล้วนะน่ะ กูว่าเดี๋ยวมึงแตกนะ บอกลาวิวนะ แม็กเกิดลาวิว เออ มึง warp ช้ามึงตายนะ ถ้าผมเป็นแม็กกด ulti รัวๆจริง ถ้าเห็นลาวิวใน map นะ ก็เวลาผมเล่นอะไรเนี่ย แล้วเวลาผมมาพูดอะไรนะครับ ถ้าอะไรดีเราก็เก็บไปใช้แล้วก็ปรับปรุงตามนะครับผม ปรับตามสไตล์ของตัวเองนะ ถ้าอะไรคุณรู้สึกว่า เอ้ย คุณรู้แล้ว อันนั้นคุณก็ปล่อยผ่านไปนะครับผม เรื่องเทคนิคอะไรเงี้ย บางทีแบบผมอย่างที่ผมบอกนะ เวลาผมทำคลิปอะผมอยากทำเพื่อความบันเทิงนะครับ ไม่อยากให้ทุกคนมานั่งซีเรียสนะว่าเฮ้ย มึงเล่นไม่เก่งเหมือนคนนั้น ไม่เล่นไม่เก่งเหมือนคนนี้อ่ะ เออ มันต่างคนมันเล่นเก่งคนละแบบนะครับ ซึ่งผมก็ไม่ได้เคยพูดนะสักคลิปนะว่าผมเก่งนะครับ ผมจะมาบอกว่าเป็นแนวทางอยู่เสมอนะ โอ้โห จังหวะนี้นกกู เต็มบ้านนะครับ มาเดี๋ยวแตกหนึ่งหยาน โอเคหยาน เอ้ย ยังไงอะแม็ก ไม่เอาไม่เอาแม็กเอาแบทแมน หมันนะครับ เอ้ย กดแข็งกดแข็งเฮ้ย โอเค แตก โอเค อย่างนี้เอ็นนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเกือบเกือบเกือบ เดี๋ยวมากูตายอะไร ใบดาร์กตรงกลางแต่ไม่ยอมไปกัน ก็ต้องทำใจนะครับผมเวลาเราเล่นโซโล่มันต้องอย่างนี้อยู่แล้วอ่ะมันจะหัวร้อนเป็นธรรมดานะครับยิ่งเวลา object นี่หัวร้อนมากนะ โอเค เกมนี้ก็คงน่าจะจบหรือเปล่า เพราะว่า แต่ฝั่งหนูเขาใกล้จะเกิดแล้ววะ จะเคลียร์ได้ไหมเนี่ย มันก็โถมยากอยู่นะ โอเค น่าจะได้อยู่มั้ง ต้องโดดใส่ต้องเล่นนะ ถ้าไม่เล่นก็ไม่ได้เอ็นนะครับ ยังไงดี ผม <laughs> เปิดผมอาจจะตายนะจับสวย ปักแตกหนึ่ง โอเคมาดิจบแล้วล่ะมาดิแตกสองแตกสาม โอเคก็จบไปแล้วนะเกมนี้ ก็เรื่องพลังแฝงนะครับผมขอสรุปสั้นๆแล้วกันนะว่า Devil Awakening กับ Holy Thunder ผมว่า Holy Thunder ดีกว่านะแต่ว่า Devil Awakening อ่ะมันก็ดีนะครับแต่ว่ามันจะต้องได้เปรียบนะครับเพราะว่า Zill อ่ะมันเป็นตัว combo ชุดเดียวนะ ข้อเสียของมันคือการปาดาวปามีดไปข้างหน้านะครับแล้วมันจะต้องรอขากลับอีกนะครับซึ่งเวลาเรารอเราอาจจะตายก่อนนะเพราะเราเป็นตัวที่แบบ assassin ตัวบางนะครับ ซึ่งผมมองว่าเราควรเบอร์ชุดเดียวแล้วออกอันเนี้ยจะคุ้มกว่านะครับจะต้องเป็น Holy Thunder ดีกว่านะแต่หรือว่าผมอาจจะเล่นพลังแฝงนี้ยังไม่ช่ำชองก็ไม่รู้นะเดี๋ยวลองเล่นหลายๆเกมดูนะครับ ส่วนในเรื่องของ การเล่นแนวทางเพื่อนๆก็ไปปรับใช้กันนะครับผมอย่างที่ผมบอกนะผมมาเล่นเป็นแนวทางให้ดูนะครับผมถ้าเล่นดีไม่ดียังไงก็ติชมกันได้นะครับก็สวัสดีครับ